ผมลากต่อผมลากต่อ
ไม่แบ่งเคสหน่อยหรอ
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
สอบเสร็จผมไม่ลงเลยบัตรลงอ่ะ
จบกันเลยจบกันเลย เดี๋ยวตำรวจแรง
อยู่กับผมคันนึงนะ
เองอะไรจะลงอ่ะ
เราจบต่อให้จบเลย
ไม่ไปอ่ะ
ตำรวจปอร์เช่สะบัดจัดเลยอ่ะ
<laughs> มันเหินตาม มันเหินตามไปไหนไม่รู้แล้วอ่ะ <laughs> หลุดหลุดหลุด
เดี๋ยวผมผมแกล้งลากเขายาวๆเลยคันเนี้ย
โอเคผมหลุดแล้ว
ปอร์เช่เขาจะพังรถปอร์เช่เขาจะพัง
ยังไม่หลุดอีกเหรอหลุดแล้วไม่ใช่หรอ ชิป ไอ้เหี้ยโดนเจออ่ะ <laughs> เหี้ยแล้ว
มันหลุดตรงผมไปแล้วตำรวจอ่ะ
เขาเจอผมเนี่ย
กดลากต่อผมลากต่อ <laughs> ยาวเลยคันเนี้ย ทั้งวันค่าน้ำมันทั้งหมด
อยู่กับผมคันนึงนะ
เออ
ผมลากอยู่
ไปแล้วอะ เติมน้ำมันก่อน
หลุดแล้วหลุดแล้วผมหลุดแล้ว